สวัสดีครับเพื่อนๆ และแล้วเราก็ได้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับลายเกมเศรษฐี วันนี้เราจะมาเล่นเกมเศรษฐีกันเหมือนเดิมนะทุกคน ก็ผมก็ใช้ตัวละครมันวอนในการเล่นนะ ผมจะบอกเลยว่าก่อนหน้านั้นก็คือ ลูกอมดาวเนี่ยผมมีประมาณ10,000กว่าเพชรนะทุกคน ไปไปมามาคือ2วัน ตอนนี้เป็นสองไอไอตอนนั้นเป็น120,000เลยนะทุกคนทำยังไงก็ ใช้เงินในการแก้ปัญหานั่นเองนะทุกคนก็เลย ในสุดเราก็ปิดน้องมันวอนมาได้นะ ก็อย่าลอกเลียนแบบนะทุกคนเป็นอะไรที่ไม่ค่อยดีเลยในการ ใช้เงินในการแก้ปัญหานี้ห้ามลอกเลียนแบบนะ แต่ถ้าเกิดใครรวยก็ทำได้ แต่นี่ถามว่ารวยไหม <laughs> ก็คือไม่หมดตัวแล้วจริงๆ แต่ว่า เพื่อตัวที่เราอยากเล่นเราก็เลยเอามาเล่นเลยนะทุกคนก็ผมก็ได้จัดเซตที่ดังนี้เลยนะ คือสำหรับใครมีตัวป้ายหยุดมันมีหลายเวอร์ชันเลยนะ ถ้าเกิดใครมีชิ้นอื่นก็สามารถใช้ชิ้นอื่นได้นะ แต่ผมไม่มีก็เลยใช้เซตนี้เลยนะ ก็แต่นี้เราได้เจอกับหนูนะ หนูตัวนี้ผมจำไม่ได้ว่าความสามารถมันคืออะไรนะ อ๋อ ความสามารถของฮารายองนั่นเองนะทุกคน น้องหนูเอ๋ย เดี๋ยวเราจะ อัญเชิญน้องเขามาก่อน <coughs> ถ้าตกอีกทีมันจะเป็นอะไรไหม อ๋อ ไม่เป็นอะไรนะ สรุปมันไม่เป็นอะไร อ๋อ มันทำไม่ได้ด้วยนะ ดูดไหม ที่แบบนี้เราก็ ถอยหลังมาเลยนะ แล้วก็ตกไปอีกรอบหนึ่ง ทีนี้ต้องจ่ายแล้วจ้า ถ้าไม่จ่ายก็ตุยเย่นะ แต่อันนี้เราเอาเดทมาเล่นนะทุกคน ผมโอเค นางไม่มีคอสตูมก็ถือว่า เดทจะฆ่านางได้นะ คือผมจะบอกว่าช่วงนี้เดทจะกลับมาโหดนะทุกคน ถามว่าทำไมเดทก็คือเดทอะมันกลัวแค่ไม่กี่ตัวนะ มันจะกลัวพวก มันวอนพระอภัยมณี แล้วก็คอสตูมของโครนี่แหละ มันจะกลัวแค่ไม่กี่ตัวที่มันทอยผ่านไม่ได้ แล้วก็ที่เหลือนี่คือมัน เหมาหมดเลยนะ แต่ไม่เป็นไร เดทอะควรจะมีอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจเดทควรจะมีไอตัว จะเรียกว่าอะไรทุกคน ที่ผมอยากให้เดทมีในจี้เนี่ยก็คือคางคุกนะ เดทควรจะมี แต่คืออันนี้คือผมเอามาป้องกันครูด้วยแหละหลักๆ เพราะว่าครูมันมีกักขังใช่ไหมผมก็เลยแบบ ก็เลย ด่านนี้คือเดทเสียเปรียบนะแบบนี้ ผมก็ลืมดูไปนะ โอ้โหเดทเสียเปรียบนะทุกคนแบบนี้ ด่านนี้บอกเลยแบบนี้เดทเสียเปรียบ เพราะว่าถ้าเกิดมันอยู่แบบเนี้ยคือแนะนำไม่ให้เดทเล่นด่านนี้นะ ยิงระเบิดให้หมดเลย เดี๋ยวคอตูม มันไม่มีการย้ายแบบนี้ เดี๋ยวเราออกมาแล้วนี่เลย ยิง เรายกเว้นนะ ไม่เป็นไร เพราะว่าเดทไม่กลัวดอกกุหลาบอยู่แล้วทุกคน อย่าไปกลัวมัน เดี๋ยวที่จริงเราทำแบบนี้ได้นะ ไปค้างคุกนางก่อน แล้วหลังจากนั้นเราก็ตุยมันเลย หรือว่านางจะทำเองก็ยิ่งดีนะ แล้วก็อีกทีนึง ถลายไปหน่อย โอ้ไม่ถลาย เดี๋ยวเราจะไปค้างนางนะ ค้างไหม ยังไม่ค้าง โอ้ยเสียดายจริงทุกคน ขัง ไม่น่าขังแต่อันนี้เลยเอาจริงๆ คือเรากะอะไรผิดนิดหน่อยนะ ทีนี้เราจะทำแบบแผนนั้นไม่ได้แล้วนะ เราต้องไปลุยแผนเราเอง ก็คือเราต้องตุยนางในแบบของเรา ทีนี้ผมคิดว่านางไม่กล้าจะสร้างแลนด์มาร์ค เพราะไม่งั้นยิงระเบิดแน่ หรือว่านางจะกล้า อัญเชิญ ยกเว้นเราก็หมดแล้วด้วย เอาไม่เจาะฟอง โอ้โห ดูมันทำ ทำลงไปได้ยังไง จิตใจพี่ทำด้วยอะไร ผมจะบอกว่าด่านนี้มันไม่เหมาะกับโดยอนหรือแม้กระทั่ง เดทนะทุกคน ผมก็ลืมคิดไปว่ามันเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนตัวแป๊บนึงนะ เอานางเมเรลมาสู้แทน เมเรลเป็นตัวเดียวนะที่มันสามารถอยู่ได้ทุกแมปเลยทุกคน ตามล้างแบบตามจองล้างจองผลาญไปได้ทุกแมปเลยเมเรลนี่นะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเอานางเมเรลมา สายฟรีเหรอ ไม่เป็นไร มาเลย มันฉลาดนะ มันวับมาอยู่ข้างหลังทุกคน เอา ยังไงจะยกพี่ไหมล่ะ เดี๋ยวนะ มันมีอะไรบ้าง โดนไหม ตัวกุหลาบ ไม่โดนนะ แต่ก็แพงใช้ย่อยเลยทุกคน ยิง โอ้โห ไม่เบิ้ล ไม่ก็ไม่ขังคุกด้วย เอา ขัง <coughs> ถ้าเป็นเราวางตรงนี้ ไม่ต้องเชิญนะ ออกไปสวยอีกหนึ่งสเต็ป ตุยไปเลยนะ ทางนี้เจอพระทุกคน เป็นพระใหม่ด้วยนะ พระเพรสิเดนต์ใช่ไหม ไม่วาร์ปไม่เอาอะไรเลย มันมีเกาะลอยฟ้าเนรเทศใช่ไหม คือเราจะทำยังไงก็คือเราจะ เราเบิ้ลเกินใช่ไหมเพื่อน ว่าแล้ว งั้นเราก็6ออก5ไม่เป็นไร อยู่แถวนี้แหละ เอา เองไม่มีกันวิกนี่หว่า หรือพี่จะเล่นแบบนี้แทน น่าจะไม่มีนะทุกคน ออฟกันวิกมันหายากนะ ผมจะบอกเลย ออฟปัจจุบันนี้ ออฟที่สำคัญที่สุดก็จะเป็น ผมคิดว่าน่าจะเป็นการป้องกันขโมยมาเบิล อีกอันที่สำคัญเนี่ยก็คืออันนี้แหละ ไอ้อะไรนะ กันวิกนี่คือผมยกให้เป็นอันดับหนึ่งเลย มันมีกันวิก มีอีกอันหนึ่งป้องกันขโมยมาเบิล แล้วก็เจาะฟองอะไรพวกนี้มันสำคัญจริงๆนะ อย่างตัดนางฟ้าถามว่าดีไหมดี แต่ว่ามันเมื่อก่อนมันโหดนะ แต่ปัจจุบันนี้เราไม่ค่อยแทบจะไม่ได้ใช้ความสามารถของส่วนนั้นแล้วนะทุกคน เอามาดีมาดี เกาะลอยฟ้าแบบนี้นางก็จบเฮ พระ พระก็พระเถอะ โซด้วงจ้า แต่นี่เจอเมริลด้วยกันนะทุกคน มันมีอะไรบ้างขอดูก่อน นี่การทาสีเหรอ โอเค ไม่เป็นไร เขาบอกว่าพี่เป็นเสือทำไมต้องเชิงแค่ข้าวเลยแต่มาถูกใจน้องจริง เดี๋ยวรอให้มันจริงระเบิดก่อนนะ 10นะ เราก็ไม่ต้องวาร์ปไม่ต้องอะไรเลย ขังนางอย่างเดียวนะ โอ้ยแมงกะพรุนไม่ออก โอ้โหดูคนทำ แมงกะพรุนอยู่ไหนเอ่ย เชิญทำลายโลกไปหนึ่งสเต็ป ทำไมที่แบบนี้เบิ้ลนะไอ้ผี ขัง ขังสัตตาเถอะลูก เอาจะทำยังไง จะวาร์ปไหม วาร์ปลงก็โดนนะ อย่านะ ก็บอกแล้วว่าอย่า เองไม่เชื่อพี่ เอาตุยซะแล้ว แต่นี้เจอเชมินนะทุกคน ไม่ใช่เชมินสิคารินใช่ไหม ค้างคาวน้องแวมไพร์ ไอ้ตัวนี้คืออะไรอ่ะ กระต่าย กระต่ายหิ่งห้อย มียิงระเบิดนะ มียิงระเบิดแล้วก็ มียิงระเบิดโดนผุดแล้วก็ยกเว้น ยกเว้น2ครั้ง ประมาณนี้ทุกคน ยิง เรามียิงระเบิด เราไม่มียิงระเบิดนะ มันมีเนรเทศอยู่ มันจะยกพี่เหรอ ไม่ยกมาตรงนี้ก็สวย เอาจะเอายังไงกับพี่ มาอยู่ลานนี้ก็สวยนะสิ มันมีรูนกระต่ายนะ เพิ่มสีไปก่อน แล้วก็มาตรงนี้ ขังคุกแบบนี้สวย แล้วก็มาตกที่เดิม ไม่ต้องเชิญอะไรเลย ตกตรงนี้อีกหนึ่งสเต็ป ทีนี้คือเราวาร์ปได้สบายมากนะ เบิ้ลให้ได้ก็พอ ไม่เบิ้ลไม่เป็นไร แต่มันอยากที่จริงอยากให้เบิ้ลจริงๆนะ โอ้โห ไม่เบิ้ลไม่พอ ที่แบบนี้มันจะเบิ้ลนะ ไอหัวโดเนี่ย ดูไอหีมา เดี๋ยวก่อน ทำไงดี ดู <coughs> ดีนะที่ไม่มี โอ้ สวยละ ดูมันทำเราสิ แล้วเราโดนแบบนี้เราจะเอาอะไรไปรอดล่ะทุกคน โอเค ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ไม่ต้องทำอะไรแล้วแบบเนี้ย โอโต้ไปเลยทุกคน อัญเชิญพี่เลย ไม่ต้องลีลา เจอหุ่นด้วยทุกคน ตอนนี้เราจะเอาอะไรไปสู้เขาเนี่ย ก่อนอื่นเราก็ สาดสีไปให้หมดก่อนนะ ดูมันทำ ดูมันทำ เอายังจะไปตกไหนละเพื่อน อุ้ยทำไมไม่ทำลายเต่าไปเลย อย่านะ มันจะวาร์ปมาเหรอ มาเลย มาเลย แล้วก็คือมันเป็นอะไร กดลอยฟ้าไม่ออก เราเบิ้ลเกินหรือยังเอ่ย ยัง แสดงว่าตอนนี้เบิ้ลไม่ได้แล้ว ขังแบบนี้ก็สวย เราก็ห้ามนะ ตกไปอีกหนึ่งสเต็ป เดี๋ยวนะ ทอยต่อหน่อย อย่าเบิ้ล โอเค หายไปซะไอผี แต่นี้เจอเมเรียวด้วยกันนะทุกคน เราได้เล่นก่อนด้วย โอ้โห จะทำยังไงดีแบบนี้ ก็ลอยฟ้าหลุมดำเหรอ ก็เหมือนเดิมนะ สาบสีไปก่อน โอ้โห แต่นี้เห็นทีจะ แค่ดูดวงก็รู้แล้ว สวยอีก เอา จะทำยังไง คือเราต้องลุ้นอย่างเดียวนะ ลุ้นก็คืออย่าให้โดนไอ้ขังคุกพอ เรามีสลับหลุมอยู่ว่าเป็นยังไงล่ะ อย่านะ อย่าได้บังอาจไปตกเมืองตัวเองนะ โอเค ยังรอดอยู่นะ อัญเชิญแมงกะพรุน คือมันน่ากลัวตรงที่เราจะโดนขังนี่แหละ เฮ้ย อย่านะ อย่าได้สร้างนะ มันไม่กล้าสร้างหลุมดำแล้วทุกคน กู้สิครับใช้การ์ดไปก่อนอย่าเพิ่งอีกครั้งโอเค อีกแล้วเหรอ โอเค คำสุดท้าย อย่าขังนะเพื่อนขอแค่นี้แหละ โอเค โอเค มันต้องอย่างนี้สิ เบิ้ล12ไป ลงตรงนี้เลย ทีนี้เราอย่าปล่อยให้มันหลุดมือเหมือนเมื่อกี้นะ ผมไม่แน่ใจถ้าเกิดว่าบ้านเราเป็นพื้นที่พิเศษแบบเนี้ย มันจะสามารถ สร้างแมงกะพรุนได้ไหมทุกคน บอกเลยด่านนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะ คิดว่าน่าจะได้อยู่เนาะ ลองดู ไม่ลองไม่รู้ ขัง ขังหน่อยเถอะเพื่อนโอเค เห็นนี่ออกอยู่นะ ออกแค่ขังคุกอย่างเดียวมันก็ไม่มีประโยชน์ไหม แล้วมันมาออกอะไรตาสุดท้ายเนี่ย ถามจริงมาออกอะไรตาสุดท้ายเนี่ย โอ้โหเอ็งยอมลงเลยเหรอ อ๋อยอมลงเพื่อที่จะได้ไอ้นี่เหรอ มันสามารถสร้างแมงกะพรุนได้ทุกคน โอเคมา ตาพี่แล้ว อย่านะ เบิ้ล12ให้ได้ลูก ทีนี้เราเบิ้ลไม่ได้แล้วนะ แต่ทำไมมันไม่ขังคุก แค่นี้แหละ ทำไมมันไม่ขังคุก โดน ใช้การ์ดไหมล่ะ ของเขามันเป็น dark ใช่ไหม อ๋อ ของมันก็เป็น เอยของมันน่าเปอร์เซ็นต์น่าจะเยอะกว่าเรานะ อ๋อ พอๆกันทุกคน เปอร์เซ็นต์ของเขากับเราพอๆกันนะ 42% แย่นะ โอเค แย่นะ มันยังได้ทอยอีกเหรอ กู้ครับ ต้องกู้แล้ว จังหวะนี้ ตุย โอเค ก็จบกันไปแล้วนะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะ ก็คือไต่ไปสูงสุดคือ 5 ลีกนะทุกคน บ๊ายบาย ไปละ